เอามาดูวันใบนี่น้ำตก แม่ครูก็สิได้ไปเอาพวงมาลัยนะคะ 970 พวงนะคะ
พวงมาลัย 970 พวง เอาโซ่
970 นะคะ แต่ว่า 19 จักมาแต่ไส ปู่ให้เขียนก็เลยเขียน
970 พวงครับ
ค่ะ 19 ก็เป็นเลขค่ะ ปู่ชีปะขาวเนาะ ค่ะ
19 กับ 970 เนาะค่ะ ปู่ชีปะขาวเพิ่นปล่อยมาจังซี่เนาะค่ะ ค่ะ หวยรัฐบาลไทยเนาะค่ะ
ครับผม
ก็พินิจพิจารณา แม่ครูก็ให้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อ คนเฮามีได้มีเสียทำใจนะคะ บ่ได้ก็เสีย มีสองอย่าง แต่ว่าส่วนมากคือสิได้อยู่มื้อนี้เนาะ เป็นลางสังหรณ์คือสิได้นี่ล่ะ <laughs> ค่ะ เอาให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยสู่ผู้สู่คนนะคะเด้อ สาธุค่ะ นี่ก็สิเอาป้ายไปนั่น เอาติดไว้นี่ละ เขาบนล่างเลยว่าครับ หาสินิมนต์ปู่เนาะค่ะ
เออ พากันโสหยังจะเข้า ตื่นขึ้นมาโสตั้งแต่ตี 3 พุ้นแม่ครู
ตัวว่าเด็กออกเลยเนาะ
เออ คักใช่หรอก อ้าว นิมนต์ปู่ตาปู่ชีปะขาว ปู่ภูมิ ปู่ประคุม เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าช่อง สักการะกราบไหว้เทพไทยเทวาทุกพระองค์ ผลหมากรากไม้เตรียมพร้อมมาอยู่เนาะ เอา ครบ ครบ ครบถ้วน ครบถ้วนขบวนการ วันนี้แม่ครูเป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลานได้ร่วมเฮ็ดร่วมกัน ร่วมกินร่วมทานไปด้วยกัน ถามว่าแม่ครูจะเอาพวงมาลัยไปสักการะกราบไหว้เทพไทยเทวา ทางน้ำตกปู่ตา หอปู่ตาเลขที่ 997 หอปู่ตาเลขที่ 997 เออ ฉายาน้ำตกเจ็ดแปด เจ็ดแปดนะลูกนะ ฉายาน้ำตกเจ็ดแปด ผู้ละคนลืมแล้วล่ะ ว่าคำว่าเขียนไว้ งวดสิมานี่ละลืม คือให้เขียนขึ้นไว้อยู่เด้อ
งวดสิมา
น้ำตกปู่ตา เจ็ดแปด เจ็ดแปด เด้อลูกเด้อ เฮ็ดไว้เด้อ เฮ็ดป้ายให้เด้อ
ครับปู่
เฮ็ดให้ได้บ่ป้ายน่ะ
ได้อยู่ครับปู่
เฮ็ดงามๆ ใหญ่ๆ พอ เออ น้ำตกปู่ตา ฉายาเจ็ดแปด ว่าจังซี่เด้อ
ครับปู่
ผู้ใดไป ผู้ใดมาก็สิบ่ได้หลงได้ลืม
ครับ
ก็สิว่า โอ้ย นี่คือน้ำตกเจ็ดแปด ทำพอ กูได้คักได้แน่ ผัดสิว่านะ เนาะ เออ ผู้ละคนบ่ฮู้จัก เมื่อแต่น้ำตกคือบ่มีฉายาบ่ได้เด้อลืม
ครับปู่
ทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีฉายาเนาะ เข้าใจ โอเค เออ มื้อนี้แม่ครูจะไปร่องรอยให้ 970 พวง อีพ่อ 970 ให้มันครบได้ พอบ่ครบได้บ่ ว่ากันบ่ได้หรือต้องให้มันครบ 970 นี่ มันจังจะได้นะ เนาะ เออ พินิจพิจารณาเบิ่งมื้อนี้มื้อฉันวันดีวันที่ 16 กค 2566 เป็นมื้อที่ลูกหลานรอคอย เออ อยากร่วมบุญนำ เพิ่งอยากปลดเปลื้องหนี้สินอีพ่อ ผู้ละคนบ่นอนตั้งแต่มื้อคืนกับมื้ออื่น
ครับปู่
เออ นั่งภาวนา อยากให้กลัวเรื่องกลัวเบอร์อีพ่อเขา เออ ให้ปลดเปลื้องหนี้สินอีพ่อ เออ ผู้ข้าน้อมทำตามทุกอย่าง เออ อ้อนวอนขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเยี่ยม
ครับ
ผู้ละคนกับอีพ่อเอ้ย ให้ได้เด้อผู้ข้า คือเอาคนละครึ่งกับอีพ่อดอกว่าค่ะ ขอให้ผู้ข้าวิกนี้ ครึ่งน่ะถือร่วมทำบุญ ผัดว่าได้เยี่ยม
ครับปู่
เออ พ่อจะนึกว่าแต่ผู้ใดเว้าจังไดนั่น หำก็คือหมู่เด้อหำว่า แล้วว่าก็คืออีพ่อเอ้ย คันออกอีผู้ข้าบ่อายคนดอกว่าซั่น คือแค่กระโปรงเต้นรู้จักเว้ย <laughs> เออ แม่นอีหลีเด้อเยี่ยม
ครับปู่
ถามว่าเดี๋ยวพ่อเอ็กซเรย์อุลตราซาวด์หำมันก่อน เอ็กซเรย์ว่า 19 ไม่พลาดแน่ 19 ไม่พลาดแน่นะ ป๋าหำนะ
ครับ
เออ จะได้เต้นแท้แน่นอน พ่อดูคิวขึ้นอย่างเด้อ
เดี๋ยวน้องกระโปรงอยู่แม่นว่าปู่
เดี๋ยวจะเอาขันหำก่อนมา
ขันหำ
เออ อันนี้ขันหำมันมาลูก
ครับ
มากกว่าหมู่เรื่องเรื่อง
ครับปู่
ขันหำน่ะ เออ มาแต่เฒ่าแดงแป๊ดมาเลย กับอีนางประไพ ใช้เสื้อแดงแป๊ดมาเลยเรื่อง
ครับ
เออ เห็นระบาดหูบาดตาคือจะจะมารับโชครับลาภรับอีพรอยู่แล้วว่าค่ะ เออ ถ้าได้ผมจัด ผมจัดแน่ว่าซั่นเด้อ เนาะหำเนาะ
ครับ
เอาอย่างนี้ เออ สัญญากับพ่อแล้วว่าถ้าได้ 19 ไม่พลาดนะพ่อนะ เออ สิกล้าเต้นรู้ดอกว่าเต้นเพื่อนรู้ข้างล่างว่าค่ะ คือพ่อคือให้ติ๊บเก้าติ๊บ เออ ผมก็จำได้รู้ได้ว่าค่ะ ตกลงไหมบ่
ครับ
ตกลงสิเต้นเนาะ
ครับผม
เต้นทุกข้างล่าง
ครับ
พ่อสิได้เบิ่งมื้อนี้นะ เยี่ยม
ครับ
เตรียมตัวเลย
ครับปู่
พ่อบอกอีกเลย
ครับ
พ่อบ่แม่นเสี่ยวเลย
ครับ
เตรียมเลยปู่
ของแท้
ครับ
บอกเยอะอีก ปวดก็มูใช่แล้วก็เต้นก็หัวไป เออ น่าเวทนาตัวเองเด้อ ว่าจะบ่ เออ แต่ว่าก็งามเด้อ ใส่เขาเนาะ พ่อเป็นบ้าหมดหมู่บ่พ่อว่าแต่คงจะใช่นะลูกนะ เออ คือเรื่องนะ เขาว่ามันเป็นบ้า มันบ่รู้ พ่อก็คือให้เป็นบ้ารัดไปเลยเนาะ
ครับ
เออ เขาว่าเป็นบ้าได้ เนาะ เออ มันมือก็ละแนวมักแบบนั้นน่ะ นะบ่
ครับ
จังได๋จัด ถามว่านายป๋าหำ จะมีโชคมีลาภไหม มื้อนี้วันนี้ 16 16 มื้อว่าค่ะ ได้หลายบ่ หำเขาบ่ได้หลายว่ะ
เอาอีก
คือนักปรับให้เสียได้หลาย ครับ พอได้หน่อย
ครับ
แสดงว่าเขาแบ่งให้หน่อยว่าลูก
ครับ
เอาบ่เป็นหยัง ได้รับกันนั่นน่ะเด้อ
ครับผม
เออ จะได้โชคได้ลาภได้โชคได้หมาน ถ้าป๋าหำเต้นครั้งแรกพ่อให้ไปเลย 90 90 เหมือนเดิม โอเคไหม
ครับ
90 เหมือนเดิมแล้วเด้อ
ครับ
ได้ เอามือโชคมือลาภมือโชคมือหมานถึงๆ แล้วก็รู้ว่านี่แหละคนใจเรื่อง
ครับ
พ่อจัดให้เลย ถามว่าใจบ่เท่านั้นน่ะ ชุ่มนั่งอยู่ในตัวว่าก็คืออะไร
ว่า
ผมก็ใจครับ ว่าถ้าเบิ่งสิได้เบิ่งหมดบ้านละบัด ผู้ชายใส่กระโปรง เออ เพราะว่าเจ้าหูจักกระเทยกันนะ ผู้ชายใส่กระโปรง บัดนี้แค่พอแต่ว่าอีนั่นการเงา เออ ใช้ชุดนางรำ อยากขึ้นไงแท้ พ่อกับบ้านยังไปขายผู้ชาย เบิ่งไปเบิ่งมา ก็คือผู้หญิงอยู่นี่
ปู่ถามเบิ่งไปจ้ะ
หาเบิ่งไปเบิ่งมาน่ะ โอ้ แต่แก่หมู่บ้านนี่นะ รู้จักว่า เขาว่ามันบ่แม่นผู้หญิงเลยพ่อว่าครับ ผู้ชายก็บ่แม่นผู้ใหญ่กระเทยว่า
ไปสงสัยตอนไหน
ปู่ถามกัน
ปู่
ปู่ถามมึงไปเกี่ยว
ปู่สงสัยตอนไหน ตอนไปยืนเยี่ยวติ
สงสัยตอนไปยืนเยี่ยว
โอ้ ปู่ ปู่ ลูกนั่งอยู่เด้ปู่
มื้อนั้นไปเกี่ยว
ก็เป็นบางคน
โอ้
ที่บักหัวหงองเลยให้พ่อเบิ่ง เออ คืออีบักหัวหงองให้เบิ่ง บาดนี้โลกวิวัฒนาการใหม่เลย บาดนี้โลกก็เลยเปลี่ยนแปลง เป็นหยังพ่อจังให้ผู้ชายใส่กระโปรง สิได้เป็นเมิดวัด วันที่ 19 เริ่ม
ครับปู่
ถามว่าเรื่องนี้คนจะแปลงร่างหลายอยู่เด้
วันที่ 19 คนสิแปลงร่างติปู่
แปลงร่าง จากผู้ชายมาเป็นกระเทยน่ะเรื่อง ใช้กระโปรงน่ะ ก็ถ้าพ่อถึงมือกระโปรงให้ใช้คือเนาะ บักเสื้อกับบักเสื้อยืม
ครับปู่
กับเสื้อหาง
ครับ
น่ะ ใช้กระโปรงบ่อายกับมือโปมือมูดูแลว่าค่ะ คักแน่เด้อ ได้คือรับมือก็สิได้ใช้
ได้ซื้อนะบ่ปู่
ได้ใช้ ได้ใช้น้ำกัน ว่าบ่ใช้พ่อไหมเลยเนาะ
ครับปู่
ไหมแล้ว เออ คันผู้ใดบ่รับปากว่าสิใช้น่ะบ่ได้เด้อ เต็มวัดยืม
ครับปู่
ได้ตกประหลาด
คือสิม่วน
เขาก็ถือว่าวัดนี่บ่ปกติ โอ้ย ตาย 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 พอออกแบบแข็งๆ ว่ะ เออ เอฟซีผ่านมาทางช่องยิ้มพารวยนะลูกเนาะ อ้าว หลายผู้หลายคนหลายชื่อเสียงเรียงนามร่วมบุญมา ขอให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมาน อายุวรรณะสุขะพละเฮงๆ แล้วก็รวยๆ นะลูกนะ ฮะ ได้อยู่ดอก งวดนี้ได้อยู่ดอก บ่ได้น้อยก็ได้หลายนั่นละ เนาะ มันจำเป็นแล้วแต่แฮงเงินเฮาเป็นได้ อันนี้เอฟซีผ่านมาทางช่องไอซ์พารวยเนาะลูกเนาะ อ้าว หลายผู้หลายคนที่ร่วมบุญมา ขอให้บุญที่ลูกหลานได้ร่วมสร้าง หาเบิกบุญได้เด้อลูกเด้อ หางมือได้เจริญเจริญ ทำมาค้าขึ้น ฮะ ตึ๊บ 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 เก้า